สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับช่อง betyung นะครับผมวันนี้ผมมีเกมใหม่มาจากค่าย BG มาแนะนำนะครับผมชื่อเกมว่า ล่าค่าหัวกัปตันนะครับผม เกมนี้สามารถ ดูกันที่หน้า PG ได้เลยครับผมเกมนี้จะเป็นรูปโจรสลัดนะครับผม เกมนี้ bet เริ่มต้นที่1บาทนะครับผม bet สูงสุดกันที่ 2,000 บาทนะครับผม นี่เลย 2,000 บาทนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาหมุนให้ทุกคนคร่าวๆสัก10 บาทนะครับผม3ครั้งตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวลืมครับผมยืนยัน แล้วก็ทีนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมสำหรับการเข้า free spin นะครับต้อง เรามาเช็คเดี๋ยวเช็ค3ขีดขวามือนะผมแล้วก็มากดที่ไอคอนที่2นะครับผมตารางการจ่ายเงินรางวัลนะผมพอกดมาตรงนี้มันก็จะมีลักษณะY แล้วก็ free game แล้วก็ตัวกิน หลังนี้ครับผมเราจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ free spin ครับลักษณะ free spin ต้อง3ตัวอยู่ตำแหน่งใดๆก็ได้นะผมแล้วก็เราจะได้หมุนมา10รอบนะผมแล้วก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะผมจะเป็น3 6 9 15ไปเลยทีเดียวหลังจากลักษณะเกมนี้ คือ ไม่สามารถซื้อ free spin ได้ครับผมเพราะว่าเกมนี้ อัตราการคูณเยอะมากอัตราการจ่ายเยอะเลยแหละ เยอะมากเลยครับผมทุกคนแล้วก็ เวลาเราลด bet เพิ่ม bet กดตรงนี้ก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องกดไอคอนตรงนี้เพราะว่าเผื่อใครเร่งก็กดสามารถกดตรงนี้ได้ครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็กดตรงนี้ก็ได้นะผมวันนี้ผมจะมาหมุนให้ดูสัก3รอบกันนะผมว่า3 ถึง 5รอบเลยกันนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่าว่าการจ่ายเป็นไงมาแล้วครับเปิดมา5บาทนะครับผมตัวคูณเข้ามาแล้ว เพราะว่าเกมนี้ ผมมองว่าอัตราการจ่ายเยอะมากอัตราการกินคือสุดๆของเกมแล้ว สุดยอดมากเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะเห็นว่าตัวกินเป็นยังไง free game มาแต่ละรอบมากี่ตัวนะผม ก็คือว่ามีโอกาสเยอะแล้วก็การจ่ายรางวัลก็เยอะนะครับผมผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ผมหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ